เอาเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของยายนงเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกแปดมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งพี่น้อง มาเบิ่งผลมือวันพุธก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มือวันพุธมันออกหนึ่งหกสี่ล่างคือสามหนึ่งได้พี่น้องเด้อ ของยายนง ของยายนงบ่เข้าได้อพี่น้องดูด เดี๋ยวหาก่อน บ่เข้าก็ บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับบ่ถูก เพิ่นจับเลขบ่ถูก แต่เลขวินเพิ่นมาครบทั้งสามตัวเพิ่นจับเลขบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ หกสี่หนึ่งแล้วอยู่ติดกันอยู่แถวเดียวกันพร้อมเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่ยายนงเราจับเลขบ่ถูกเห็นบ่นี่ หกสี่หนึ่งถ้ามันจับนี่เข้าฮอดสามตัว เห็นบ่ ของเพิ่น อันนี้ของเพิ่นนั่นมันบ่เลขวินของเพิ่นนี่สี่หนึ่งหกกันบ่คันเขาจับเข้าเข้าฮอดสามตัว สี่หนึ่งเพิ่นบ่จับอยู่เนาะพี่น้องสี่หกเพิ่นบ่จับ เห็นบ่ เลขล่างก็ออกสามหนึ่งเลขวินเพิ่นมันบ่มีสาม มันก็มีแต่นี่เนาะ หกสี่สี่หกคันเพิ่นจับเข้าฮอดสามตัว คันเพิ่นจับอยู่ทางหน้าติดกันพร้อม จับเลข บ่ถูก เอา ตามกันต่อพี่น้อง แรกน่ะสองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวหาก่อน อากาศก็หนาวหนาวเย็น สี่มื้อหามื้อละ พี่น้องเฮากะ เบิ่งแยงเจ้าของนำเนาะพี่น้องดูแลสุขภาพด้วย หนาวเย็นมาหามื้อละ ยังไข้อยู่ เมื่อวานนี่กลางเว้นยังมีแดดอยู่ ลาวยายนง เด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เจ็ด แม่น เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง วิน ห้า แปด สี่ สอง สามนี่แหละพี่น้องเลขวิน คันเฮาบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็วินเอาอยู่ในนี่ล่ะ เขาฮอดสามตัวคนมื้อนึง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสาม หกแปด หกสาม สี่แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด มีกันเบิ้ล สี่สี่ เจ็ดเจ็ด กันเบิ้ลได้อพี่น้องเด้อ สี่สี่เจ็ดเจ็ด กันเบิ้ลได้อพี่น้องเด้อ ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ สี่แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หกแปด เจ็ดสี่แม่นบ่ล่ะ ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นเน้นให้หาคู่ เลขเก้าคู่เน้นหาคู่นะพี่น้องอันนี้กันเบิ้ล เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องชัดเจนดีป่ะ ขั้นประชัดกับตั้งขึ้น เอาบาทนี่พี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนา ลาวยายนง เลขเด่นบนล่างเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ เจ็ดหกหนึ่ง เลขวินห้า แปดสี่สองสาม ส่วนจับคู่ เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดสาม หกแปด หกสามสี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปด กันเบิ้ลสี่สี่เจ็ดเจ็ด เพื่อนเน้นให้เจ็ดสี่ หกแปด สี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดเน้นหาคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้นให้ห้าคู่พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามากกระจัดตะขัดกระพานได้พี่น้องเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณยายนงหลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเข้าโชคหมานกันเมื่อแรกนี่ ขอให้ มันมันแห้งๆทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ นี่ลายมือของเพิ่นเห็นบ่ ลายมือของยายนงมีโลโก้พร้อม อยู่ข้างหลังสุดเห็นบ่ ยายนง เอาตามนี้ครับผม ขอบคุญขอบคุณยายนงหลายๆขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆกันเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม